ทนายอานนท์วันนี้อยู่กับอธิบดีเชื้อสัตตบงกชลูกชายนะฮะ อันนี้ก็เรียนนิติ
ครับ
จะขึ้นปีสี่แล้วนะฮะ ตอนนี้ลุ้นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอยู่
ใช่ครับ <laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ลุ้นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะไม่ใช่อันดับสองนะครับ นิติมขใช่ไหม
ใช่ครับใช่
มหาลัยขอนแก่นนะฮะ ปีสุดท้ายแล้วล่ะ
พี่คำถามจากของคุณเจนอาร์มี่นะครับ ถามว่าเดี๋ยวนี้ข้าราชการเนี่ยโดนฟ้องฟ้องล้มละลายเนี่ยไม่ไม่โดนให้ออกใช่ไหมครับ
ข้าราชการโดนฟ้องล้มละลายถือว่าขาดคุณสมบัติของการที่จะรับราชการนะฮะ
ใช่ ครับ
คุณสมบัติของบุคคลซึ่งจะเข้ารับราชการคือหนึ่งต้องเป็นผู้ไม่มีหนี้สินล้นพ้นตัว
ครับ
กรณีว่าคุณถูกฟ้องหลังจากที่รับราชการไปแล้ว ก็ถือว่าคุณขาดคุณสมบัติยังต้องได้ออก แต่ทีนี้มันมีกฤษฎีกาที่มีการสอบถามเข้าไปนะครับ ว่าในส่วนของการที่ถูกฟ้องล้มละลาย จะต้องออกทันทีเลยเหรอ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็มีข้อตอบหารือของกฤษฎีกาบอกว่าการให้ออกจากราชการไม่ได้เป็นเงื่อนไขโดยตรง แต่ทั้งนี้ก็ต้องดูว่าในหน่วยงานนั้นๆมีความจำเป็นที่จะให้ท่านออกหรือไม่
ครับ
นะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าขาดคุณสมบัติอยู่ แต่ทั้งนี้ขึ้นแต่ละหน่วยงานนั้นๆที่จะพิจารณาว่า ตำแหน่งของคุณนะฮะสมควรที่จะออกทันทีหรือควรจะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปก่อน
ครับ ครับ
ตรงนี้ยังเป็นข้อถกเถียง แต่หลายๆคนก็ยังมองดูว่าถ้าขาดคุณสมบัติก็น่าจะพ้นเลยขึ้นอยู่กับหน่วยงานด้วย
ครับ ขึ้นเหนือหน่วย
ถ้าหน่วยงานคุณไม่พิจารณา พูดได้ง่ายเสนอมาคุณขาดคุณสมบัติ
ครับ
คุณต้องออกจากราชการ แต่หน่วยงานบอกว่าคุณมีความจำเป็นต้องรักษาหน้าที่ตรงนี้ต่อไปก่อน
อยู่ที่หน่วยงานพิจารณา
เขา หน่วยงานเขาช่วยได้นะฮะ
ครับ
แต่ถ้าเพื่อนร่วมงานไม่เอาคุณบอกไอ้มีปัญหาแน่นอน บอกตรงนี้ตำแหน่งคุณไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องรักษาตำแหน่งไปก่อน ไม่ต้องรักษาราชการคุณให้ออกได้ทันทีแต่ถ้าหน่วยงานบอกว่ายังมีความจำเป็นต้องพึ่งพาคุณ
ครับ ครับ
ในการจัดทำเอกสารและความจำเป็นในการปฏิบัติหน้าที่
ครับ
เขาไม่ออกก็ได้ นะฮะ อันนี้เป็นข้อหารือของกฤษฎีกาเลยนะฮะที่เคยถามผมเข้ามาหลายครั้ง รู้สึกผมจะสอนในคลิปด้วย ตรงนี้ไปเช็คกฤษฎีกาตรงนี้ให้ชัดเจนครับ มีข้อหารือแน่นอนเลย ตรงนี้
ครับ
อยู่ที่หน่วยงานคุณครับ